สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ วันนี้พาข่าวรอบโลกด้านฟุตบอลนะคะ มาเพื่อนได้ฟังกันค่ะ ในทุกหัวข้อนะคะ ก็จะมีปรับเปลี่ยนกันไปในทุกๆวันนะเพื่อนๆสามารถ ติดตามกันได้นะคะ ว่าเราจะหยิบข่าวไหนนะคะ หรือว่าเรื่องราวอะไรมาเล่าค่ะ วันนี้นะคะเบลขอ present นะคะ ในเรื่องของการ มีข่าวแว่วๆออกมานะคะ ในเรื่องของการเทคโอเวอร์โดยที่ตระกูลเกเซอร์เนี่ยเขาอยากได้คนมาลงทุน กับทีมผีแดงของเขานั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอมาพูดย้อนไปเมื่อปีที่แล้วค่ะ ด้วยความที่มันมีข่าวมานะคะว่าอีลอน มัสก์เนี่ยเขาสนใจที่อยากจะเทคโอเวอร์แมนยูมากๆนะคะ ในเมื่อปีที่แล้วค่ะ โดยการเขานะคะทวิตข้อความลงไปใน Twitter นั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าอีลอน มัสก์เนี่ยเขาเป็นนักธุรกิจดังชาวอเมริกัน ที่ ค่อนข้างรวยมากๆนะคะ ทาง รถเทสลาเอ่ยหรือแม้กระทั่ง Twitter ที่เขาทำการซื้อเป็นของเขาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ในช่วงประมาณเดือนสิงหาเมื่อปีที่แล้วนะคะ เขาเนี่ยได้ทวิตข้อความว่าเขาเนี่ยมีความสนใจนะคะที่อยากจะ Take over นะคะ หรือว่ามีความสนใจนะคะที่จะซื้อทีม แมนยูนะคะ โดยที่ตอนนั้นเนี่ย ทางตระกูลเกรเซอร์นะคะ เจ้าของทีมแมนยูเนี่ย เขาก็ตั้งราคาการขายสโมสรเอาไว้นะคะ ประมาณ 4,000 ล้านปอนด์นะทุกคน ซึ่งใครจ่ายราคานี้ไหวก็คือรับ แมนยูไปเลยจ้ะ และนี่เป็นราคาที่เขาตั้งเอาไว้เมื่อปีที่แล้วนะคะ แบบราคานี้เท่านั้นไม่มีลดไม่มีเพิ่ม ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะจ๊ะ แต่แล้วล่าสุดค่ะ เมื่อช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ทางอีลอน มัสก์นะคะ ปีนี้ เขาก็ได้ Twitter นะคะ รับการทวิตเนาะ ส่วนตัวของเขาอีกครั้งว่าตอนนี้ผมกำลัง ซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยความเต็มใจ ซึ่งเราไม่รู้ว่ารอบนี้เนี่ยเขาจะพูดเล่นหรือว่าพูดจริงนะทุกคน จากทวิตดังกล่าวนะคะ ก็ทำให้มีการฮือฮาเอามากๆในโลกโซเชียลนะ เพราะว่า อีกแล้วหรอ จะลงทุนจริงไหม เพราะว่าปีที่แล้วคุณก็พูดแบบนี้ แต่คุณก็มาบอกภายหลังว่าแบบ เป็นเหมือนแบบ ทวิต แบบล้อเล่นทวิตแบบไม่ได้จริงจังอะไรนะคะ แต่ว่ารอบเนี้ยทุกคนก็ต้องฮือฮาอีกครั้งเนาะ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเขาค่อนข้างจะ มีเงินมากร่ำรวยสุดๆนะคะ ก็เลยกลัวว่ารอบเนี้ย เขาอะจะพูดเล่นอีกไหม เพราะปีที่แล้วเขาก็พูดเล่น ปีนี้ถ้าเขาพูดเพื่อปั่นกระแส เฉยๆ เพื่อให้แบบมีการแบบทวิตหรือว่ามีการพูดถึงเขาอีกครั้งก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ โดยชาวเน็ตนะเชื่อว่าการทวิตในครั้งนี้นะคะ อาจจะมีแบบหักมุมมุกตลกนะคะของเขาก็ได้ ซึ่งนี่จะเป็นรอบที่2ที่ เป็นมุกตลกอีกแล้ว ต้องบอกนะคะว่ารอบนี้ยังไม่มีสื่อไหนนะคะที่สามารถชัวร์หรือว่าแบบเป็นเรื่องแบบโจ๊กเรื่องตลกได้ เพราะว่าตอนนี้อีลอน มัสก์ ภาษีชื่อนั้นเนี่ยเขาก็ สนใจเขาแค่ทวีตว่าเขาสนใจเต็มใจเนาะ กับการเทคโอเวอร์ใน ครั้งนี้ปีนี้ ต้องบอกนะคะว่าอีลอน มัสก์เนี่ยเขาเป็น CEO ของ Twitter Tesla SpaceX นะคะ ซึ่งทรัพย์สินของเขาเนี่ยมีราวๆอยู่ประมาณ 1.5 แสนล้านปอนด์นะทุกคน บอกได้เลยว่าเขาเนี่ยรวยเป็นอันดับ2ของโลกนะ เพราะฉะนั้น มันเป็นกระแสได้ง่ายๆอยู่แล้วด้วยความรวยของเขาและเขาสามารถซื้อได้ ทาง Daily Mail นะคะ สื่ออังกฤษเขาก็รายงาน ด้วยความสนใจเนาะว่าแบบ อีลอน มัสก์เนี่ยเขาจะเทคโอเวอร์ ทีมปีศาจแดงจริงๆไหม และบอกเลยว่าตอนนี้นะคะสำนักข่าวเนี่ยเขาก็ต้องกำลังติดตาม สถานการณ์เหตุการณ์นี้อย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะว่า มันจะมีการจรดปลายปากกาจริงๆ หรือเป็นการพิมพ์ในแบบคีย์บอร์ดเฉยๆ ต้องบอกก่อนนะคะว่าตระกูลเกรเซอร์เนี่ยเขาประกาศขายเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วอย่างที่เรารู้กันนะคะ แล้วตอนนี้ที่มันมีข่าวมาเนี่ยเขาก็ประมาณว่าเขาน่าจะตั้งไว้ที่ประมาณ 6,000 ล้านปอนด์ อันนี้คือราคาการขายสโมสรของเขานะคะ แล้วก็แว่วๆว่าอีกประมาณ 2,000 ล้านปอนด์เนี่ย เป็นเหมือนการปรับปรุงสนาม แล้วก็เพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกที่เขาจะสามารถใช้เงินส่วนนี้ในการเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ และบอกเลยว่า ทาง ตระกูลเกรเซอร์เนี่ยเขามี deadline นะทุกคน เป็น deadline ในการยื่นข้อเสนอ ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้นะคะ ก็ต้องมารอลุ้นกันค่ะ แล้วก็รอเตรียมฟังข่าวเลยว่าจะมีข่าวดีหรือว่าเป็นแค่ข่าวโจ๊กๆนะคะ ของทางอีลอน มัสก์นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่า ข่าวในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ต้องบอกว่า เซอร์จิม เรสคลิฟนะคะ ผู้ก่อตั้งและ CEO ของ INEOS เนี่ย เป็นบริษัทด้านเคมีภัณฑ์ใหญ่นะคะ เป็นอันดับ 4 ของโลก แล้วก็มีผู้คนที่แบบร่ำรวยมากๆบนเกาะอังกฤษ รวมถึงมีข่าวไว้ว่ากลุ่มทุนที่ไม่ระบุชื่อนะคะ แบบประเทศกาตาร์เนี่ย ก็น่าจะมีความสนใจ อยู่เหมือนกันนะคะ คือช่วงที่ผ่านมามหาเศรษฐีหรือกลุ่มคนที่แบบไม่ได้เอ่ยชื่อเนี่ย เขาก็เหมือนสนใจเพราะว่าตอนนี้มันใกล้ๆจะเป็นในส่วนของ deadline ในช่วงที่ทาง สโมสรนะคะหรือว่าทางตระกูลเนี่ย เกลเซอร์เนี่ยเขาเล็งเอาไว้แล้วนะคะ แต่ต้องมารอดูอีกทีนึงนะคะว่าจะเป็นยังไง ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าอาจจะต้องติดตาม Twitter ของอีลอน มัสก์เอา ไว้เลยนะคะ เราไม่รู้ว่าเขาจะชอบแนวแบบ แย่งชิง การแย่งที่จะเป็นเจ้าของหรือเปล่านะคะ เพราะตอนนี้แน่นอนว่าหลายคนก็อยากจะเป็น เจ้าของทีมที่เก่ง ทีมที่ดีอีกทีมหนึ่งนะคะ ที่แฟนบอลค่อนข้างเชียร์เยอะ มีแฟนบอลอยู่ทั่วโลก ความสนใจก็ทั่วโลกอีกมากเหมือนกันค่ะ สำหรับในครั้งนี้นะคะ ก็คงจะต้องติดตามกันดูค่ะว่าภายใน deadline ที่ 17 เนี่ย จะมีใครหรือมีมหาเศรษฐีซุ่มคนไหนนะคะ ที่แอบๆแล้วก็ขย่ำจัดการเทคโอเวอร์ในรอบนี้ไปเลยหรือเปล่า ก็ต้องติดตามกันอีกทีค่ะ สำหรับข่าวนะคะ ทั่วโลกนะคะ ในเรื่องนี้นะคะ ยังคงติดตามไปอีกนานเลยค่ะ แล้วก็ ในรอบนี้นะคะหวังว่าเพื่อนๆนะคะคงชอบในการหยิบข่าวนั้นข่าวนี้มาพูดคุยนะคะ ประจำวันในแต่ละวีคแต่ละสัปดาห์ค่ะ ถ้าผิดพลาดชื่อหรืออะไรยังไงตรงไหนเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้เบลเบล present ขอตัวลาไปก่อน เบลเบลขอบคุณค่ะ